สวัสดีครับสำหรับการสร้างเว็บไซต์นะครับด้วย New Google Site นั้นนะครับ นอกจากเราจะทำให้เว็บไซต์น่าสนใจโดยการใส่ตัวหนังสือวิ่งแบบนี้ในหน้าเว็บได้แล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะเพิ่มนะครับคำ comment ต์นะครับหรือว่าการ comment ต์ในหน้าเว็บของเราแบบนี้ได้ด้วยนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรเราจะมาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็จะเปิด Google ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะค้นหานะครับ หรือพิมพ์ URL ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าพิมพ์อยู่ตรงนี้นะครับ ให้พิมพ์ disqus นะครับ disqus.com ครับ กดปุ่ม enter นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าเว็บของ disqus.com นะครับ ซึ่งนะครับเราจะต้องทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะครับพอดีผมล็อกอินเข้าแล้วเดี๋ยวจะออกให้ดูก่อนนะครับว่าล็อกอินยังไงนะครับ ก็จะ log out ออกก่อน มาตรงนี้นะครับจะมีปุ่มล็อกอินนะครับเราก็คลิกล็อกอินเข้ามา เสร็จแล้วนะครับให้เลือกบัญชีที่เราจะล็อกอินนะครับว่าจะใช้ Facebook Twitter หรือว่า Google นะครับในที่นี้ผมเลือกเป็น Google นะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาถามเราว่าเราจะเลือกบัญชีไหนนะครับ ในที่นี้ก็จะใช้อภิวัตตรงนี้นะครับเข้ามา เรียบร้อยนะครับ ในการสมัครเข้ามาครั้งแรกเนี่ยอย่าลืมเราจะต้องไปทำการ verify อีเมลเราด้วยนะครับ เปิดเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ ที่เราใช้ในการล็อกอินนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการ verify นะครับ แบบนี้นะครับคลิก verify อีเมลของเรานะครับ ว่าเราจะยืนยันที่จะใช้บริการของ disqus เขานะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำตามขั้นตอนเสร็จแล้วนะครับ ในกระบวนการสร้าง comment ต์นะครับ ให้ไปที่ปุ่ม get start ตรงนี้นะครับ ไปที่ get start จากนั้นให้เลือกปุ่ม I want to install disqus on my site ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วนะครับมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะเอาไปใส่เว็บไซต์ที่ชื่อว่าอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ของผมเป็นเว็บไซต์นะครับ ตัวสุดท้ายก็คืออภิวัฒน์นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็พิมพ์ชื่อนี้ลงไปได้เลยนะครับ ก็จะพิมพ์ชื่ออภิวัฒน์ลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ category ก็คือเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันจัดอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะครับ เป็นกีฬาหรือว่าเป็นเกมหรือเป็น entertain นะครับ หรือนะครับมันไม่มีอะไรที่มันตรง เราก็เลือกตรงไหนก็ได้นะครับเลือกตรงไหนสักอย่างก็ได้นะครับในที่นี้ผมจะเลือกเป็น new อย่างนี้ก็ได้ ส่วน language นั้นนะครับ ก็ให้เลือกเป็น English นะครับ เพราะว่าไทยยังไม่มีนะครับ เราก็เลือกเป็น English นี่แหละ แล้วก็กดปุ่ม create site ได้เลยครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้า select plan นะครับ ว่าเราต้องการที่จะใช้บริการเขานะครับแบบ plus หรือว่าแบบ pro หรือว่าแบบ basic นะครับ ทีนี้ส่วนอื่นก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ของเราก็ขอเป็นแบบ basic ดีกว่านะครับ ก็คือคลิกไปที่ปุ่ม subscribe now นะครับ เพื่อใช้ฟรีของเขานะครับ เมื่อ subscribe เข้ามาเสร็จนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ เขาจะถามว่าแพลตฟอร์มอะไรที่คุณใช้อยู่บนไซต์คุณนะครับ คุณใช้กับ WordPress หรือว่า Blogger นะครับ หรือว่า Joomla หรือเปล่านะครับ ของเรานี่ไม่ใช่สักอย่างนะครับ ก็เลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับ I don't see my platform นะครับ เพราะว่า Google Site ไม่โชว์อยู่ในตรงนี้ให้เราเลยนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ปุ่มนี้แทนนะครับ คลิกเข้ามาเลย จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ พอเข้าสู่หน้านี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลิปอธิบายว่าคุณจะติดตั้งนะครับโค้ดยังไงนะครับ เราจะเปิดดูก่อนก็ได้นะครับ หรือจะทำตามคลิปสอนตอนนี้เลยก็ได้นะครับ เลื่อนลงมาตรงหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ เราก็ Copy ทั้งหมดเลยนะครับ div id ตรงนี้นะครับ เรา Copy ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับ มาจนถึง no script คลิกขวาคัดลอกได้เลย เมื่อเราได้โค้ดนี้มาแล้วนะครับ ให้เรานะครับมาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ในโหมดของ edit หรือว่าโหมดแก้ไขนะครับ จากนั้นไปตำแหน่งที่เราต้องการจะใส่ comment ต์นะครับสมมติว่าจะใส่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา จากนั้นไปที่คำสั่งฝังนะครับ คลิกไปที่ฝัง แล้วคลิกไปที่ฝังโค้ดนะครับ จากนั้นคลิกขวาวางนะครับ วางโค้ดทั้งหมดลงไปนะครับ แบบนี้เลย ทีนี้นะครับ เราจะมาแก้ไขนะครับ เพื่อให้ comment ต์ของเราใช้งานได้นะครับ โดยการนะครับเลื่อนตรงนี้ลงมาแถวบรรทัด ตรงนี้นะครับที่มันขึ้นต้นคำว่า var disqus underscore config เท่ากับฟังก์ชันตรงนี้นะครับ บรรทัดที่ 2 ตรงนี้จะบอกว่า this page url เท่ากับ page url ตรงนี้แหละครับ เราจะไปเอาลิงก์เว็บของเรามาใส่แทนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เราลบตรงนี้ออกนะครับ page URL เนี่ยกด delete ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมาย single quote ขึ้นมานะครับ single quote ก็คือแป้นพิมพ์งองูนะครับ ขอให้เป็นโหมดภาษาอังกฤษแล้วก็พิมพ์ตรงงองูนะครับ มันจะเป็น single quote ขึ้นมา จากนั้นนะครับเราก็ไปนะครับ เลือก URL ของเรานะครับ สมมุติว่าเราจะเอาลิงก์นี้นะครับ เป็นชื่อเว็บของเรานะครับ ก็คลิกขวาคัดลอกอย่างนี้นะครับ ชื่อเว็บ มาที่นะครับโค้ดของเราตรงนี้ แล้วก็ Ctrl V นะครับ หรือคลิกขวาเพจก็ได้นะครับ วางลงไป จากนั้นนะครับให้พิมพ์ Single Quote ปิดท้ายนะครับพิมพ์ลงไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเริ่มจาก single quote นะครับตรงนี้ก็จะเป็น http นะครับแบบเนี้ย แล้วก็มาถึง single quote ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะเป็น semicolon นะครับ ทีนี้ ส่วนที่2ครับก็คือ this.page.identify นะครับตรงนี้นะครับ page identify ตรงนี้นะครับเอามาจากไหนเอามาจากตรงนี้เลยนะครับ ต่อจาก site.google.com นะครับ slash นะครับ copy จาก slash มาเลย นะ slash ตรงนี้นะครับ มาจนถึง single quote คลิกขวา คัดลอก คัดลอกเสร็จนะครับเราก็ลบ page identifier ตรงนี้นะครับลบออกไปเลย แล้วพิมพ์ single quote ขึ้นมาก่อน 1 ครั้งนะครับ1อันแล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับเป็นเท่ากับ single quote slash นะครับขึ้นต้นด้วย slash มาจนถึง single quote ตัวนี้นะครับ แล้วค่อย semicolon นะครับ เราจะแก้ไขอยู่ 2 ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือในส่วนของ URL กับ page identify ตรงนี้นะครับเราใส่แบบนี้ ทีนี้เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็กดปุ่มถัดไปนะครับ เมื่อกดปุ่มถัดไปเสร็จนะครับเราก็จะเห็น comment ต์นะครับขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้เราดูแบบนี้ จากนั้นกดปุ่มแทรกได้เลยครับ พอกดปุ่มแทรกเสร็จนะครับเราก็ขยายนะครับให้เต็มพื้นที่หน้าเว็บเราเลยก็ได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มเผยแพร่นะครับ แล้วก็ลองดูตัวอย่างนะครับเมื่อเราทำสำเร็จนะครับ เมื่อเปิดหน้าเว็บของเรานะครับขึ้นมาแล้วเราก็ลองเลื่อนไปดูข้างล่างเว็บของเรา โอเคนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของ comment ต์นะครับ ที่สามารถให้นะครับคนอื่นเข้ามา comment ต์เว็บไซต์เราได้หรือเราก็สามารถจะโพสต์ตอบได้นะครับในเว็บของเรานั่นเองลองทดสอบดูนะครับ สวัสดี ทุกท่าน ที่มา เยี่ยมชม เว็บ นะครับ แล้วลองโพสต์ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น โพสต์ที่เราโพสต์ลงไปส่วนคนอื่นนะครับก็จะมาโพสต์ต่อหรือแสดงความคิดเห็นในเว็บของเราแบบนี้ได้เลยนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับวิธีการใส่ comment ต์นะครับด้วย disqus นะครับใน Google Site แบบใหม่ของเรานะครับไปลองทำดูกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ